ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Wave 125i ครับหรือว่า Wave 125 LED นะครับก็วันนี้ติดตั้งครับก็จะมีนะครับ สามรายการครับก็คือมีไฟหรี่เลี้ยว two in one ด้านหน้าครับ4ดวงบนล่างซ้ายขวานะครับแล้วก็ด้านหลังอีก2ดวงนะครับ นะครับแล้วก็สวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ เพิ่มอีกรายการหนึ่งก็คือหลอดไฟท้าย LED ครับเป็นแล้วก็เบรกกระพริบด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนนะครับคือไฟหรี่เลี้ยว two in one ครับคือซึ่งของเดิมครับจะเป็นแค่ไฟหรี่ข้างบนนะครับ แสงเหลืองๆส้มๆครับข้างบนซ้ายขวาแค่นั้นเลยนะครับแต่นี้เราทำวงจรไฟหรี่เลี้ยว two in one ก็คือนะครับติดทั้งบนและล่างเลยครับ4ดวงซ้ายขวานะครับก็เปิดสวิตช์กุญแจมาติดเลยครับเป็นไฟหรี่เลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับบนล่างซ้ายขวา4ดวงนะครับ ให้ดูได้หลายมุมครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับเพิ่มในการมองเห็นตัวรถมิติตัวรถได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับเมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวครับจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ นะครับ ชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เมื่อปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ นะครับอันนี้ด้านหน้าลูกค้าเริ่มเป็นไฟสีขาวนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟผ่าหมากนะครับก็สวิตช์ไฟผ่าหมากก็คือตรงรุ่นเลยครับก็คือเปลี่ยนแทนของเก่าได้เลยนะครับก็เมื่อโยกไปซ้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ แต่ถ้าเปิดซ้ายอยู่แล้วโยกไปขวาเลยจะเป็นไฟผ่าหมากนะครับ หรือ ถ้าเปิดขวาอยู่นะครับเราโยกมาซ้ายครับจะเป็นผ่าหมากเหมือนกันนะครับ ได้ทั้งสองอย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูไฟผ่าหมากก็คือยกซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวา ซ้ายขวาได้หมดนะครับก็ ข้างหน้าเราทำเป็น4ดวงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ติดพร้อมกันบนล่าง4ดวงซ้ายขวาเลยนะครับ สว่างชัดเจนแน่นอนครับ ดูด้านหลังต่อนะครับในไฟพามาอยู่นะครับ ด้านหลังเนี่ยไฟหรี่เลี้ยวลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะครับก็คือสีเดียวกับไฟท้ายนะครับ ก็จะทำให้ ไฟท้ายดูเต็มดูใหญ่ขึ้นนะครับในการใส่สีแดงนะครับ ไฟท้ายดูเต็มใหญ่ขึ้นครับก็ เพิ่มในการมองเห็นนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนเหมือนกันนะครับให้เป็นตีตัวรถดูใหญ่ดูกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็หลอดตรงกลางเปลี่ยนเป็น LED แล้วนะครับเปลี่ยนเป็น LED ด้วยนะครับ เมื่อทำการเบรกนะครับหลอดตรงกลางนะครับ จะมีการกระพริบนะครับ จะกระพริบ5 step ครับแล้วจะจุดติดค้างนะครับ จะไม่ได้กระพริบตลอดเวลานะครับ เพื่อป้องกันการรบกวนสายตาผู้ที่ตามหลังมานะครับ นะครับ 1 2 3 4 5แล้วก็ติดค้างนะครับ จะไม่ได้กระพริบตลอดเวลานะครับซึ่งดีมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูไฟหรี่เลี้ยวกันก่อนมาต่อนะครับ ก็เหมือนหลักการก็เหมือนกับข้างหน้านะครับ แต่ข้างหลังเป็นสีแดงนะครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ สว่างชัดเจนแน่นอนครับ และที่สำคัญก็จะประหยัดไฟมากขึ้นด้วยครับ เพราะว่าเป็น LED นะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม กันเข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ